ก็คือเหาะ นี่พระที่ทรงอภิญญาสมาบัติเวลานี้ยังมีอยู่ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายบางคนบอกว่าอาตมานี้เก่งกาจแต่ความจริงไม่ใช่ พระที่เก่งกว่าอาตมาเวลานี้มีเยอะมีอยู่มาก และพระที่รู้จักทางลัดเวลานี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่ทราบว่าอยู่วัดไหนสำหรับอาจารย์สำราญนี้ยังไม่ตายแต่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะท่านไม่ยอมให้บอก ถ้าไปบอกเข้าท่านรำคาญท่านบอกท่านรำคาญคน คนที่ไปหาท่านโดยมากจะไปไม่ไปหาความดีมักจะจะไปหาหวยก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเราไม่รู้จักคนเลยเสียดีกว่า อยู่เป็นหลวงตาธรรมดาธรรมดามีความสุขกว่า มาก